วันนี้พ่อขุดหลุมได้เยอะเต็มไปหมดเลยเตรียมที่จะปลูกดอกไม้แล้วดูกันสิ แต่ยังขาดรถโปรยเมล็ดพันธุ์หรือว่ารถหยอดเมล็ดพันธุ์ลงในหลุมไม่ทราบว่าแถวนี้พอจะมีรถอะไรไปใส่ในหลุมนี้บ้างครับ
รถมาพี่ปลื้มน้องโปรดจะช่วยเองครับรถเราขอน้ำโปรดน้ำพอแล้วครับ
พร้อมแล้วมารับเมล็ดพันธุ์กันเลย ปั่นโม่เข้าแล้วใช่ไหมพี่ปลื้ม นี่นะนี่นะครับเมล็ดของเราสีชมพูผสมกับสีดำผสมหลายเมล็ดเลยนะวันนี้จะเป็น เมล็ดผลไม้รวม นี่อ้าวหลุมหนึ่งประมาณเท่านี้พอนะน้องโปรดโอ้โหดำใหญ่ขนาดนี้อย่าทำเมล็ดหกระหว่างทางนะ นี่เอาไปหยอดหนึ่งหลุมไปเลยน้องโปรดขึ้นก่อนเลยเอาหลุมไหน เอาหลุมไหนขึ้นเลยนะ อ้าว ดำตามหลุมเท่านั้นนะตามพื้นไม่เอานะ หน้างานยากมากๆเลยนะหลุมเยอะมาก น้องโปรดเลี้ยวหน่อยไหม เอาได้อยู่ไหมพี่ปื้มพี่ปื้มตามขึ้นมาแล้วครับพี่ปื้มเอาหลุมไหนครับ โอ้เปิดดิฟล็อกครับ ไปครับ โอ้ยังไม่ได้เปิดดิฟล็อกเลยโอ้ไปแล้วโอเค อ้าวน้องโปรดดำ
ตามไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ใส่เกียร์ว่าง ระวัง
ระวังระวังตก หน้างานยากมาก ดำเลยครับให้ลงหลุมนะให้ลงหลุมนะ เมล็ดพันธุ์เราต้องลงหลุมนะนี่ครับ เมล็ดพันธุ์เราใส่เยอะไม่ได้นะครับหลุมหนึ่งเราต้องใส่ประมาณแค่นิดเดียวนะครับ เยอะเกินไปน้องโปรดยกบ้าง ให้เปิดดำเลยดันแบบพี่ปื้มอ้าว พี่ปื้มเปิดให้แล้วยังเหลืออีกหลายเม็ดอยู่น้องโปรดดำขึ้นอีกเอาขึ้นก่อน
เปิดดำก่อน เปิดดำ
ดันขึ้น โอเคครับหมดหรือยังหมดแล้วเยี่ยมมากถอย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 
ถอยเลยครับ
ได้อยู่ได้อยู่โอเค โอเคไปได้พี่ปื้มครับจะเอาหลุมไหนครับพี่ปื้มเกียร์โลพอครับ
พี่ปื้มเอาหลุมไหน
พี่ปื้มเขาเอาหลุมไหนครับโอ้โหพี่ปื้มเขาหลุมนี้แหละครับ หลุมไหนเข้ายากก็ต่อรางเทปูนได้นะครับรางเทปูนมีอีก 2ชิ้นนะครับ
ตาลามี นี่สอดจิน
โอ้นี่พี่ปื้มเทแล้วยังรวดเร็วเลย นี่รถโม่สวยมากๆหมดแล้ว เทเร็วมากรถโม่เหมาะกับงานนี้เลยครับรถโม่ เฮ้น้ำโปรดถอยครับรถโม่เราจะลงแล้วรถโม่เราจะลงแล้ว
กบลูก
โอ้อย่าบอกนะว่าจะถอยลงเหมือนกันกลับรถไม่ได้เลยใช่ไหมครับวันนี้
ขับรถไม่ได้
กลับรถได้แล้วตรงนู้นน้องโปรดกบหลุมนั้นให้แล้ว
ยังไม่ได้กบยังไม่เสร็จ
หลุม
หลุมนั้นยังไม่ได้
ถอยครับถอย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 
เพื่อนหลุมนั้นยังไม่ได้กบเสร็จเลย
โอเค
เพื่อนหลุมนั้นยังไม่ได้กบเสร็จ
รับเมล็ดเลยครับเราขึ้นไปใหม่ ปั่นเข้าวะพี่ปลื้มปั่นเข้าหรือยัง
เข้าแล้ว
แค่นี้พอไหม
พอแล้วครับนี่หนึ่งจอกไปเลย
รถดำเอามาเล็ดเร็ว
แค่เราทำเองได้ไหม
อ้าวเติมเองเลยครับรถดั้มเติมเมล็ดเองเลยครับ นี่ครับ ชื่อป่ายโหมีเมล็ดดำๆเยอะมากไอหลุมไหนครับหลุมไหนครับเอาหลุมที่สองนี่เลยไหมใกล้ๆเลยไหมครับ
แมวครับ
รถดั้มเอาขึ้นมาขับหน่อยครับ
เจ้างานยากครับ
เลยพี่ปลื้มเลือกหลุมเลยน้องโปรดกำลังขึ้นมาแล้วโอ้ no รถโม่จมติดลม น้องโปรดพอจะช่วยได้ไหม อ้าว
พอ
ผูกสลิงแล้วนะครับรถดำรถโม่ให้สัญญาณพร้อมกันนะพี่ปลื้มถอยน้องโปรดเดินหน้านะ พี่ปลื้มครับพี่ปลื้มฟังสัญญาณ1 2 3น้องโปรดเดินหน้าพี่ปลื้มถอยหลังขึ้นไหมขึ้นไม่ขึ้นขึ้นแล้วพอน้องโปรดเบรกน้องโปรดเบรกโอเค นี่ดึงกันขึ้นจริงๆนะครับรถน้องโปรดกำลังเยอะมากรถโม่เล่นท่ายาก ห้ามตกเด็ดขาดเลยนะครับโอ้โห มือใหม่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เขาเจ้าหลุมไหนครับ โอ้นี่เขาหันรางเทปูนลงไปฝั่งนู้นแล้วครับไม่ใช่รางเทปูนครับวันนี้เป็นรางเทเมล็ดพันธุ์ผลไม้ดอกไม้ ออกมายังออกมายังนี่โอ้โห เต็มหลุมเลยเม็ดผักชี เม็ดดอกไม้ด้วยโอ้โห ยากกว่าคือขาออกต้องถอยออกพี่ปลื้มช้าเท่านั้น ระวังด้วย ระวังรถ ตกด้วยเบียดไปทางนู้นเยอะๆเลย เดี๋ยวหน้าใหม่ ล้อตรงห้ามเกินขอบสีขาวเลย ล้อตรง เรามาลุ้นกันครับ ลุ้นตัวเกรงๆพี่ปลื้มช้ากว่านี้รอบช้าถอยแบบนี้ยาวๆเลย ทางเขาแคบมาก
ระเบิดทำเป็นแล้ว
น้ำโปรดถอยลงแล้วเหรอ
ระเบิด
สุดยอด
เพื่อน
ครับ
ระเบิดกดอันนี้กดอันแล้วก็ระเบิดทำเป็นแล้ว
อ๋อน้ำโปรดใส่เกียร์เป็นแล้วใช่ไหม โอ้พี่ปลื้มเซียนมาก ลงได้ไหมครับลงได้ไหมครับอ้าวรอบนี้จะเป็นหลุมสุดท้ายแล้วนะแต่ละคัน
เยอะ
รอบหน้าเราจะต้องไปเอาน้ำมาใส่แล้วนะครับ ถอยยาวๆเลยโอ้เดี๋ยวถอยเดี๋ยวลบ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  โอเคน้องโปรเติม พี่ปลื้มปั่นเข้าหรือยัง เอาเยอะๆกระบวยเลย หนึ่งกระบวย ชื่อ โอเค น้องโปรดว่างน้องโปรดเติมไหม
เติม
น้องโปรดเติมของตัวเองด้วย โปรดเติมของตัวเองด้วยชื่อ โอ้ระวังหกนะครับไปเลยน้องโปรด เดินทางขึ้นได้ อุ้ย พี่ปลื้มเข้าที่ยากอีกแล้วครับอย่าติดลมอีกนะไม่งั้นน้องโปรดต้องมาลากอีกนะครับ นี่ทางเขาแคบมากเลยนะดูนะเพื่อนๆทางแค่นี้เองนะพี่ปลื้มผ่านมาได้โอ้โห ดูกันชนนี่ครับ ตาไฟหายไปแล้ว โอเค เอาพี่ปลื้มเอ้าเทแล้วเหรอ เทหลุมนี้เหรอไม่บอกกันเลยพี่ปลื้มถอยออกได้เลย
ก็จะถอย
พี่ปลื้มจะออกทางไหนอ่ะ พูดทางนู้นแคบนะออกไม่ได้เลยนะ
ได้
นู่นดูสิไม่มีทางให้ตีวง
มี
นี่นอกจากไปช่องนี้ เบียดมาโม่เบียดต้นไม้ โอ้ยน้องโปรดจะเทแล้วล่ะครับแม่ไปดูพี่ปลื้มหน่อยครับ น้องโปรดจะเทแล้วครับโอ้น้องโปรดขึ้นมาเร็วมาก โอ้น้องโปรดทำเป็นแล้วว่า นี่น้องโปรดเทแล้วรถดำ เอาเมล็ดหายไปไหนหมดน้องโปรดหกระหว่างทางหรือเปล่า ทำไมเหลือน้อยจัง โอ้ยหกอยู่นู่น น้องโปรด ทำเมล็ดพันธุ์หกอยู่นี่จุดรับน้ำอยู่ตรงนี้ครับจุดรับน้ำอยู่ตรงนี้ อ้าวน้องโปรดถูกต้องครับจุดรับน้ำอยู่ตรงนี้ครับเปิดน้ำเติมน้ำเลยครับ อย่าให้น้ำไหลไปตรงอื่นนะครับอาจจะมีอุปกรณ์เสียหายมั่งเพราะว่ารถเราไม่กันน้ำนะครับ
ดูดิ
ใช่ปั่นน้ำเข้าไม่ทันครับ เท่ไหมครับรถโม่ใส่น้ำมาเลย เราจะรถโม่ไปรดน้ำต้นไม้ ส่วนรถดำก็เอาขวดน้ำไปเทนะครับพอแล้วพี่ปลื้มลดแล้ว ลดแล้วลดแล้ววิ่งไปก็หกอยู่ดีอ้าว เรามาดูกันครับระหว่างขึ้นน้ำจะหกเยอะแค่ไหน เอื้อ เขาขึ้นไม่ได้ทีเดียวโหน้ำทำให้ล้อลื่นแล้วนะทีนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย เอื้อ ไปเพิ่มต้องพวดขึ้นเลยนะกระแทกขึ้นดึงเลย โอเค อ๋อ no
ได้หมดแล้ว
ไปไป โอเค นี่ เทหลุมใกล้ๆได้เลยครับ นี่
ใส่ได้เลย
รดน้ำเลยหลุมนี้ได้เลยครับ หลุมนี้หลุมนี้หลุมนั้นยังไม่ได้ใส่เมล็ด
ใส่แล้วครับ
ใส่
ใส่แล้ว
แต่น้อง
แล้วเนี่ย
เหรอครับ
โปรดไม่ได้ถม
เอาเหรอครับ
มันอยู่ข้างใน
อ๋อเทน้ำได้เลย
เห็น
วนกันมาเลยรถดำ
ขอตั้งหลักก่อน
อ๋อตั้งหลักตีวงใช่ไหม เอาเขาจมอีกแล้วเขาจมอีกแล้ว
ชนไหม
รถโม่เขาจมอยู่แล้ว รถดำเราสักครู่รถโม่กำลังโยกอยู่ โอเค น้ำเขาน่าจะหมดแล้วครับเขาเทไปเยอะเขาทำหกไปเยอะโอ้ no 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 แม่เป็นรออะไรอยู่
รถอะ
ลื่นนะมันเตรียมล้มเลยนะ
ตรงครับ
มันลื่นอ้าว
เดี๋ยวสิลูก
ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ
โอเค
ไปเลยไปเลยช่วยดันตัวนิดนึงโอเค ได้อยู่
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับเทน้ำอ่ะอ๋อขึ้นไปให้สุดแล้วค่อยไปเท
ไปเลย ขึ้นไปเราก็ยกขวดเทได้เลย
ปื้มเทแล้วนะ
พี่ปลื้มเขาเทน้ำแล้วเหรออุ้ย น้ำออกเยอะไหม โอ้น้ำออกเยอะอยู่ขนาดหกไปตั้งเยอะ
รู้ไหม
อารมณ์นี้อารมณ์ใหม่ยังเหลือน้ำอยู่ใช่ไหม เท เปลี่ยนทางหมุน
หลุมนี้เลยครับน้องโปรดเทได้เลยใช่
นี่ดูพี่ปลื้มเขาเทน้ำนะครับ หันหลังเทตรงนี้ก็ได้ครับชืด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  โอ้น้ำเต็มอย่างรวดเร็วครับโอเคลื่นนะครับลื่นนะครับโอเค ขอบคุณครับภารกิจวันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลองดูครับว่าต้นไม้เราจะสวยขนาดไหน
เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เช้าแล้วครับเพื่อนๆ
อ้าวมาดูกันดอกไม้ที่เราปลูกด้วยรถโม่กับรถดำ
ตอนนี้6 โมง
ตอน6 โมงเช้าโอ้โห
6 โมงเย็น
สวยมากเลยโอ้โหโตเร็วมากๆเลยขอบคุณครับพี่ปลื้ม
ไม่ใช่ เราเอาของตัวเองมาปลูกเอง
เราเอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกใช่ไหมครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บายบาย สวัสดีครับ